แจกพิกัดถ่ายรูปพัทยา ทั้งที่พักร้านมัทฉะที่อร่อยมาก และสถานที่เที่ยวเปิดใหม่ชิคๆวันนี้ Going with you มาพักที่ Beach House Camp พัทยานะคะ ที่พักอ่ะจะเป็นรถบ้านแบบนี้เลย แถมอยู่ติดหาดนาจอมเทียนด้วยนะ ทางเข้าที่พักก็จะตกแต่งด้วย SUP board เก๋ๆ ถ่ายรูปชิคมาก วันนี้เราเลือกพักเป็นแบบ premium room นะ ห้องพักเบอร์ 10 เลย ภายในห้องอ่ะก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ทั้งแอร์ที่เย็นเจี๊ยบ แถมมีไมโครเวฟ ตู้เย็น ไดร์เป่าผม และห้องน้ำในตัวรถแบบนี้เลยนะ เรียกได้ว่าครบครันเลยทีเดียว แถมทุกมุมในรถอ่ะคือถ่ายรูปได้หมดอ่ะชิคๆ cool ๆเลย ชอบมาก ถ่ายจนเมมเต็มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมกระจกรถ มุมหน้าต่าง มุมประตูรถก็เก๋ หรือจะแกล้งๆอบขนมหน่อย อย่างกับหลุดมาจาก Pinterest เลย ภายในที่พักเขาก็จะร่มรื่นมากเลยนะคะ มีต้นไม้ปกคลุมลมเย็นสบายๆเลย แถมชายหาดหน้าที่พักก็ส่วนตัวมาก มีน้องหมาทะเลด้วย นั่งดูพระอาทิตย์ตกชิลๆเลย ตกเย็นเราก็นั่งกินหมูกระทะกันหน้าที่พักเลยนะคะ เขามี beach club แบบนี้หน้าหาดด้วย สั่งเครื่องดื่มไปคนละแก้ว ชิลเวอร์ ตอนเช้าที่นี่ก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ จะเป็นข้าวต้มกับผลไม้ พอเช็คเอาท์เราก็แวะไป Fisherman Village กันค่ะ ที่นี่อ่ะเพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยนะ มีมุมถ่ายรูปเพียบแนะนำเลย ต่อด้วยเซนสุคาเฟ่ คาเฟ่มัทฉะยอดฮิตของใครหลายๆคน ขอบอกว่ามัทฉะที่นี่อร่อยมาก มุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเพียบเลย ใครมาพัทยาอย่าลืมแวะร้านนี้นะ